มันเป็นตาบ่น้อนี่เนาะได้กินบ่น้อนี่เนาะ เอาขัวไปเรื่อยขัวไปเรื่อยๆ คืออยู่คืออยู่ เอา ฝากพี่ฝากน้องเด้อมาเบิ่งกันว่า ขัวไก่ให้ลูกสาวขัวมื้อนี้มันสิเป็นจังได พอไปนะ
อ๋อ เอาใส่ตักใส่ตักใส่
เอา ตัก
ตัก
จอ จอจี้ จี้เลย เออ วันนี้ใส่เครื่องลงไปแล้วบัดนี้ ก็ล้วนไปเรื่อยๆให้มันสุก สุกลงไป รสดีลงไป ซอสหอยลงไป อิ้วขาวลงไปเกลือลงไป มีคือว่าบ่ฮู้จังซั่นบาด
นี่ที่เด็ดหมองมันแซ่บ ขวดน้ำมา
เอ้า ขัวไก่แบบบ้านๆนี่ล่ะ บ่มีสูตรดอก
มีสูตรแต่
บ่มีสูตรบ่มีสูตรไม่มีสูตรตายตัว อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้คือว่าล่ะเอ้า
สูตรน้ำล้างโคก
เออสูตรน้ำล้างครกคือว่าล่ะ สูตรนี้ล่ะแซ่บพี่น้อง
อืม
เนี่ยเบิ่ง เอาบาด
เอา
ถิ่มไว้เลยบัดเนี่ย
ถิ่มไว้เลยคนถิ่มไว้เลย
ถิ่มเออ เอา
อ้าวถิ่มของแท้
ว้าวคั่วไก่สูตรไอ้อ้นโต้นหอมเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย อ๋อ
ขัวไก่แบบจับจับ อ่า
<laughs> เอาคำนี้ก็ได้ดอก <laughs>
ซิมหมอฝีมือเฮา
สูตรไอ้ก๊อกล็อกนะ
อืม
สูตรไอ้ก๊อกโอต้น
สูตรนี่โอ้ยไผกินกันแลนน้ำ
พุดปีละ ตัวตะกู
แลนน้ำไปได้
แลนน้ำไปด้าบ่ แลนน้ำไปดา
ไปได้ โอ้ย ฮอนได้ฮอนได้ฮอนได้
อืมแซ่บอืม
เป็นอะไรแซ่บ
แซ่บอีหลีนั่นเนี่ยไม่ได้บอกเห็นเด้คลิปนี้ก็ฝากถึงกบสายปลา
อืม
ฝากถึงน้องนุ่งแบบเข่งๆบ่บอกดอกมากินไอ้หัวไก่นะหมอเนาะ
อืม มา อืม
อืมแซ่บ
ไอ้กบเด้อ
อืม
เนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
เอาดักแด้มาเปลี่ยนเอาเด้อ
อ่า โอ้หลายสไตล์เอาต้นมุม
เอาไปนั่งย้ำกิน
อื
ฟงออกซะ
ม
โอ้ยลืมเอาดากไว้ให้ จงไปให้บอด
เนาะ เอ๊ะม้วนมักดักไปแล้ว
บอดมักดาก หึ
ตากล้องกินน้ำลายน้ำ <laughs> ฝากถึงพี่ชายเนาะ บอกกับบาน อยู่เมียงนอก ขวไก่แซ่บอีดีพี่ไม่อยากบอกหรอกอืม อืมหามังลงมาเนี่ยหมอ
โอ้ลงไหนล่ะ
ลงศูนย์
ตรึก
ตึ๊ก
นี่ใช่ปะ
อืมแทงแทงแดงแทงมับ
อืม
สุดยอด บ่มีพิธีวิตองอีหยังหลายดอกพี่น้อง หูว่าแซ่บ หัวไก่สูตรไอ้ก๊อกโอนต้น ฝากกันนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานไอ้โอนต้น กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอา สำนี่ละบ่หลายดอก
พอ
กินก่อน
กินกันหิวแห้ง
โอ้ยแซ่บแพงโอ้ย